รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ดาวินชีมิสไทยแลนด์เวิลด์ในวันนี้เราจะมาสนุกกันต่อกับสองสาวงามในคู่ที่ 8 ซึ่งทั้งคู่ต่างก็ถอดรหัสได้ไม่แพ้กัน แต่วันนี้จะต้องเหลือเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป จะเป็นใครกันนั้นไปชมกันเลย
2 พยางค์ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีคำผวนแน่นอน <laughs> ตรงๆเลยนะครับ2พยางค์รหัสภาพมา โอ้ย เร็วมากเลน่าครับแค่2วินะฮะตอบว่า
ตรวจทาน
ตรวจทานนะครับ เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
เอ้าได้ดิ ก็เก่งนะ
ใช่ นี่ยังคิดไม่ออกเลยอ่ะ น้องเป็นแบบคนที่พูดแบบ พูดจาดี
เฉลยหน่อยนะครับภาพแรกคุณหมอเขาตรวจอยู่นะครับภาพที่2คือกินหรือว่าทานนะฮะตรวจทานนะครับ 4,000 เลน่าได้ไป
เย้
ต่อเลยครับนิโคลินเรามี 3,000 นะครับเราเรียกกี่คะแนนดี
ค่ะ 2,000 2,000เหรอ 2,000
2,000 คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มูลค่า
2,000
4,000 คะแนน และรหัสภาพนี้นะครับมี2พยางค์นะฮะ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา คุณสตีล
ติวแล้วออกหมดแล้ว
เลน่านะครับกดแล้วนะฮะและเลน่าตอบว่า
สูบ หลับ
สูบหลับนะครับคำตอบนั้น ยังไม่ใช่นะครับ
แต่มันคือใกล้เคียงมาก
อ่ะผมบอกเลยมาถูกทางแล้วแต่ออกเสียงผิดอยู่นิดหน่อยครับ
ใช่
น้องตอบใช่ไหม
อ่า
นิโคลินครับไม่ใช่สูบหลับแต่ว่าใกล้เคียงคือ
สูตรลับ
สูตรลับนะครับและคำตอบนั้นถูกต้องครับนิโคลิน
นี่เข้าใจนี่ว่าเลน่าน่ะเข้าใจถูกแล้ว
ไม่เป็นไร ใช่ใช่ใช่นะ
ใช่
แต่ว่า
ฮะแต่ว่าด้วยความที่เกมเนี่ยต้องให้ถูกต้องแบบว่าตาม วรรณยุกต์การออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะ
อืม
นี่นะคะ
ฮะคือความจริงแล้วก็เข้าใจแหละเนาะ
นี่คือเหตุผลที่ต้องไปเรียนภาษาไทยใช่ไหมคะ
เออไปกัน
ความจริงแล้วสูตรกับสูบคล้ายๆกันนะฮะลองอธิบายสูตรกับสูบหน่อยครับ
อ่า
อ๋อ
อาจารย์ปิง
อะไรคะ
ไม่ไม่สูบนี่คือแบบนี้
Yes.
สูบก็คือสูบลม
สูบเนี่ยมันจะใช้ปากอย่างนี้นะคะ
นะฮะแต่สูดคือจมูกเส้น
จะไม่สูบเนี่ยมันจะใช้ปากสูดจะเป็นการเหมือนกับสูด การหายใจเข้า
อ่
ใช้คำว่า
อย่างนี้
า
สูตรนะฮะและภาพที่2เนี่ยคือลับมีดนะฮะไม่ใช่หลับนะครับผมเป็นลับมีดนะครับผมโอเคสูตรลับนะฮะนิโคลีนได้ไป
สูดนะคะ รับมีดนะคะ นะคะ
4,000 คะแน
เน
น
่
แล้วตอนนี้ไม่เท่าไหร่แล้วอะ
คะแนนนะฮะก็กลับมาอยู่ที่ 5,000 ต่อ 5,000 แต่เป็นที่น่าแปลกใจมากๆ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
คะแนนยังครบอยู่10,000ทีมสติลไม่ได้ไปสักบาทเลยครับตอนนี้
อะไรกัน
เพื่อนไม่มีค่าข้าวเดือนนี้ที จริงๆแล้วสองคนนั้นหลอกเรา
ยังเพราะว่า2คนนี้ก็กดได้ตลอดเลยไง
ใช่
นะฮะโอเคแข่งกันต่อนะครับตอนนี้
นะคะ
5,000 ต่อ 5,000 แต่เลน่าเป็นคนเรียกครับมี 5,000 เรียกเท่าไหร่ครับ
2,000 2,000
ไปเลยเลือกเลย 2,000
2,000 นะครับ
2,000
ข้อนี้ 4,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี2พยางค์2พยางค์นะครับรหัสภาพมา โอเค
มาจ้านติวแล้วนะคะ
มีคนซีลนะฮะ มีคนกดนะฮะ
แต่ว่า
อ้าว
นี่คนนี้
นิโคลิน
ไม่ใบ
กดแล้ว
ตอบว่า
โรยลา
โรย
โรยลา
รานะครับ ถูกต้องครับ
เย้
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไร
โรยลาโรยโรยลาคือตอบตามรูปเลย
เดี๋ยว
อ่
ใช่ไง
ก็เลยโรยลาแต่ว่ามันแปลว่าอะไร
า
แต่เคยได้ยินคำนี้ไหมฮะโรยรา
ก็ไม่รู้ เคยแต่ไม่รู้ว่า
โรยรานะฮะก็สังเกตได้ง่ายจากคนที่อยู่ข้างๆผม
มั่ว
ที่เขาเริ่มจะ
เดี๋ยวน้องก็เข้าใจว่ามันแปลว่าสวยหรอกเธอ
โอ้ ย
โหอะไรโหอะไร
อธิบาย
ทำไม
อันนี้ไม่ได้โรยรา
อันนี้ไม่ใช่โรยราอันนี้ชารา
ชารา
ไม่ใช่
โรยรา
โรยรานั้นมันก็เหมือนกับว่า ร่วงหรือว่าค่อยๆเสื่อมสภาพไปอย่างนี้
ก็คือเสื่อมสภาพแก่ลงก็ได้ใช้คำว่าโรยราได้หมดนะฮะภาพแรกก็คือโรยเกลือภาพที่2เนี่ยขนมปังขึ้นรานะฮะก็เลยเป็นโรยรานะครับ 4,000 คะแนนนี้ครับนิโคลีนได้ไป
เย้
คะแนนนะครับเป็น 7,000 ต่อ 3,000 คะแนนนะครับและเลน่าครับ ต้องเป็นคนเรียกนะฮะเพื่อไล่คะแนนขึ้นมาครับมี 3,000 เรียกเท่าไหร่ครับเลน่า
2,000
2,000 นะครับ
ผ่าน
ไปอีก I just want to go
ข้อนี้ครับมูลค่า 4,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มีเพียง 1 พยางค์
อุ้ย
นะฮะ1พยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
เป็นหนึ่งพยางค์ที่ยังเป็นคำผวนอีกด้วยนะคะ
ไม่มี
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วนะ
อ้าวมีคนซีลนะครับ
ค่ะ
น้องพลอยนะครับ นิโคลีนกดแล้ว และนิโคลีนตอบว่า
คลื่น
คลื่น เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
อ้าวนี่เก่งนี่แต่ว่าคือแบบไม่ยอมกด steal นะฮะ
ใช่
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจมากกว่านะครับภาพแรกคือคอควายนะครับภาพที่2ก็คือลื่นนะครับรวมเป็นคลื่น
ค่ะ
นะฮะนิโคลีนได้ไป 4,000 คะแนน คะแนนนะครับเป็น 1,000 ต่อ 9,000 แล้วนะครับตอนนี้และเลน่าต้องลงตรงกลางลงมานะฮะเท่าที่มีนะครับข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ 2,000 คะแนนและเลน่าต้องตอบให้ถูกนะครับเพื่ออยู่ต่อนะครับส่วนนิโคลีนตอบถูกผ่านเข้ารอบไปเลยนะฮะ
ตอบให้ถูก
มาดูว่า 2,000 นี้นะฮะจะไปตกถึงทีมซิลหรือเปล่านะฮะหรือจะมีคนตอบถูกนะครับกับรหัสภาพนี้ที่มี
โอเค
2 พยางค์ครับ รหัสภาพมา
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาสนุกกับคู่นี้กันต่อแต่ตอนนี้ไปชมรหัสภาพพิเศษมูลค่า 2,000 บาทสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านกันก่อนครับ เอาละครับหยิบมือถือของท่านขึ้นมาถ่ายรูปหน้าจอให้เห็นรหัสภาพที่ท่านดูอยู่นี้จากทุกช่องทางครับแล้วเข้ามาโพสต์คำตอบพร้อมกับภาพถ่ายใน Facebook Fanpage ของ Davinci เกมถอดรหัสหรือว่าจะเป็นทาง LINE @Davinci Game Show แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีจากคำตอบที่ถูกและภาพถ่ายที่ถูกใจเพื่อรับรางวัลไปครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน สถานีบริการน้ำมันพีที ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
2 พยางค์ครับ รหัสภาพมา มีคนซีลนะครับเป็นไฟล์
มีซิลแล้วนะคะ
คืออันนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ไม่แม่นภาษาไทยอาจจะยากนิดนึงนะครับ
ถูกต้อง
เดี๋ยวจะใบ้ให้ อ้าวพี่บอมแปมครับ
อย่างแรกอันแรกนี่ไว้ใช้ว่ายน้ำที่เราใช้ว่ายน้ำนั้นคืออะไรรู้อยู่แล้วนะครับภาพที่สองเนี่ยจากต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยตัดจนเหลือตอนนี้เขาบอกว่าตัดจนเหลือแต่อะไร
ครับ คืออะไร ครับผมตัดเหลือแต่อะไรครับภาพนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ภาพแรก เอาไว้ว่ายน้ำนะฮะภาพที่สองเวลาต้นไม้ตัดแบบเหลือสั้นๆเท่านี้ เขาเรียกว่าตัดเหลือแต่อะไรครับ
ล่างเหรอล่างเหรอ สาล่า
ลองดู
Go do it do it
ลองดูลองดู
ลองดูลองดูลองเลยนะลองดู
do it do it.
กดได้
โอ้
แกล้งเฉยๆเขาไม่รู้อะไรเลยสมองนี่แบง
อ๋อนางอยากไปรูปเล่นเหมือนเอ็นดูปุ่ม
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจ
โอเคเพราะฉะนั้นสิทธิ์การตอบในข้อนี้นะฮะไปอยู่ที่เฟรนช์ฟรายนะครับถ้าตอบถูก steal ได้อีก 2,000 บาทตอบว่า
ตอบว่าสตอค่ะ
สตอ 2,000 บาท
เย้
เธอภูมิใจเหรอเธอเอาเงินจากคนที่ไม่รู้ภาษาไทยเธอภูมิใจเหรอเป็นฝ่าย
ตอบได้หลายข้อแล้วแหม
ต้นไม้ที่ถูกตัดแบบเหี้ยนอย่างนี้นะคะเหลือเท่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหลือต่อ
ครับผม ตัดเหลือแต่ต่อ
นะคะ
นะครับผมต่อไม้สตอนะครับและผู้ที่ผ่านเข้ารอบนิโคลี
เก่งมากตอบได้หลายข้อมาก
เก่งเหรอคะ
เก่งเหรอคะน้องถามว่าเก่งเหรอคะพี่ไม่เก่งหนูอะเก่งค่ะลูก
เก่งก็บอกว่าเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
เก่งมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่นะคะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
ค่ะแพ้เกมแพ้ได้รับหลินจือมินไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วตอนนี้นะครับเราได้ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายครบแล้วนะฮะ1ใน 8 คนนี้นะครับจะมีเพียงคนเดียวครับที่คว้าเงินรางวัล 50,000 บาทกลับบ้านไปนะฮะพี่ก๊อตจีครับเป็นหน้าที่ของคุณแล้วครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ในการรับใช้ชาติเหมือนเดิมนะคะ
ได้ครับผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับ ไอ้ผมว่าลุกแบบเมื่อกี้เหมาะกับตอนนี้อีกนะ
โอเคพูดอะไรที่เป็นสาระหน่อยดีกว่าก่อนจะแรนดอมได้
โอ้มีด้วยเหรอฮะสาระจัดมา
ใช่ ไม่ใช่เฉพาะในแครอทนะคะคะน้าก็มีเบต้าแคโรทีนค่ะแรนดอมค่ะ
โอเค
เย้
น้องเทวี
เทวี
อันนี้เป็นถือเป็นตัวเต็งของเรานะเพราะว่าเขาเกียรตินิยมมานะใช่ไหม
รอบ ค่ะ ได้ อย่าทำให้ทุกคนผิดหวัง
เธออย่าไปกดดันกันสิ
โดยเฉพาะกองประกวดของหนูเอง ค่ะ ได้ไหม พร้อมไหมคู่แข่งของหนู
ครับผม
แรนดอมค่ะ
มา
โอเค
แซนดี้
แซนดี้
นางงามปี 2016 ผู้หลงเหลืออยู่
ค่ะ ถ้าความพูดหลงเหลือ
ผู้รอดชีวิต
ถือว่าเป็นความหวังเดียวของ
กลัวเหรอคะ อืม
2016
ทีม 2016
2016 นะจ๊ะลูก
นะครับผมเพราะฉะนั้นสู้ๆอ้าวสองท่านครับเชิญด้านล่างเลย
ค่ะ
เริ่มต้นรอบ 8 คนสุดท้ายด้วยคู่ระหว่างคุณเทวีกับคุณแซนดี้ครับและจะเป็นใครที่ผ่านเข้าสู่รอบ 4 คนสุดท้ายได้นั้นไปตามเชียร์พวกเขากันเลยครับ
วันนี้พี่ป๋อมแปมนะครับมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังพี่ป๋อมแปม
ใช่ค่ะสวนสนุก Dream World นะคะฉลองครบรอบ 25 ปีเปิดโลกสุขสนุกทั้งครอบครัว
วันที่ 6 ถึง 23 ธันวาคมเท่านั้น
ซื้อบัตรรวมเครื่องเล่น2ใบเพียง850 บาทพิเศษเฉพาะวันพ่อ 5 ธันวาคมเท่านั้นนะคะคุณพ่อที่มีอายุ
ครับผม
25 ปีขึ้นไปซื้อบัตรรวมเครื่องเล่นเนี่ยลด 25% เพียง 375 บาทวันพ่อปีนี้นะคะควงแขนคุณพ่อมาสนุกกับเครื่องเล่นมากมายที่มีให้เลือกมากกว่า 26 ชนิดนะคะทั้งขึ้นเคเบิลคาร์ชมทัศนียภาพของ Dream World ไปสนุกเย็นฉ่ำกับ Grand Canyon Super Splash หรือว่าจะไปเดินเยี่ยมชมหมู่บ้านฮอบบิทก็ได้นะคะส่วนวัยมันก็ไปสนุกกับทอร์นาโดไวกิ้งเฮอริเคนแล้วก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับการสัมผัสความหนาวเย็นที่เมืองหิมะนะคะอย่าพลาดท่านว่าพาพ่อเที่ยวที่ Dream World กันนะคะสอบถามเพิ่มเติมที่โทร 025778666 หรือคลิกไปดูที่ facebook.com/dreamworldpark
ก็สามารถชวนคุณพ่อไปเที่ยวกันได้
ได้นะคะ
นะครับผมอ่ะเริ่มต้นนะฮะน้องเทวีกับแซนดี้นะครับจะมีคะแนนสะสมนะครับคนละ 5,000 คะแนนครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ 1,000 คะแนนนะครับพี่ก๊อตจีครับจัดมาครับผม
ค่ะ พร้อมค่ะ รหัสภาพจากลินจือมิน พร้อมแล้วค่ะ
โอเคป่ะโอเคป่ะเมื่อกี้ ผ่านไหม
ก็ ค่ะ
พอได้อะเนาะ
คือเหมาะกับสายมูอย่างหล่อนนะคะ
ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ทานกระเทียมมาด้วยค่ะเลยเป่าๆออกไปให้มันกระจายกระจายไปทั่วๆ
โอเคนะฮะเพราะนั้นเริ่มกันเลยนะครับข้อแรกมูลค่า 2,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี 4 พยางค์ครับ
อืม
ถ้าพร้อมรหัสภาพมา มีคนซิลนะครับ
เรานะคะ แต่นี่มีการยักย้ายยักยันเล็กน้อยนะคะ
อ้าวเทวีนะฮะก็เหมือนจะกดเหมือนกันแต่ไม่กดนะครับกดแล้ว อ้าวเทวี
กดแล้ว
นะฮะและเทวีตอบว่า
ประคบประหงม
ประคบประงมนะครับ มั่นใจไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
ชอบเหลือเกิน
เราควรจะต้องมีความมั่นใจ
ดีใจกับตัวเองแบบ
ดีค่ะทุกคนทำ
นิดนึง
นี้ค่ะ
ดีหมด
นะฮะไม่มั่นใจแต่ก็ยังถูกครับ มาติน่าก็ steal อีกแล้ว
จ้ะ
steal เป็นไม่รู้กี่รอบ
นะฮะ
มานิต้าวันนี้
แล้วไม่ได้สักรอบ
มาติน่าแหละเรียกมาติน่าหลายทีแล้วมา
ค่ะ
มันจะไม่
มาตินา
นิต้า
อังกฤษ
มานิต้า
มานิต้า
เรียกชื่อไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้นะคะ
มานิ โอ๊ย
โยนแรงด้วย
อันนั้นผัวพี่ฉันเธออย่ายุ่ง
อันนี้เป็นงานเป็นงานแทะได้แทะได้ไม่ว่า
เออเป็นงานเป็นไงใช่
มานิต้า steal ได้มั้งหรือยังครับวันนี้
ไม่ได้สักบาทเลยค่ะ
กดได้เยอะสุดเลย
กดได้เยอะนะครับไม่เป็นไร
แต่กดได้เยอะมากเลยค่ะ
รอต่อไป
ค่ะ
นะครับโอเคมาดูเฉลยนะครับภาพแรกคือมีลูกประคบนะฮะและภาพที่2ก็คือเส้นประบวกหอหีบนะฮะบวกงมนะครับเป็นประคบประงมนะครับ 2,000 คะแนนนี้ครับเทวีได้ไปก่อน
เย่
คะแนนเป็น 6,000 ต่อ 4,000 นะครับและแซนดี้นะครับจะเป็นคนเรียกในข้อนี้กี่คะแนนดี
พันเดียวค่ะ
พันเดียวก่อนเหรอได้
ค่ะ
ช่วงเริ่ม
แซนดี้นะครับผู้ไม่สนใจว่าข้างหลังจะพูดว่าเท่าไหร่อะไรยังไง
ค่ะ
แล้วพี่
นางมากับความมั่นใจ
ใช่
ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ น้องแซนดี้นะคะไม่ฟังพี่แซนชั่วเลยนะคะ บอกว่า 2,000 น้องเลือก1,000ค่ะ
แซนดี้บอกว่าแบกรับความหวังของชาว 2016 ไว้นะครับผม
ใช่
ได้
เพราะนั้นต้องรอดให้ได้นะครับผมข้อนี้นะครับมูลค่า
ใช่
2,000 คะแนนนะฮะกับรหัสภาพที่มี 4 พยางค์เหมือนเดิมนะครับผม ภาพพร้อมรหัสภาพมา
รหัสภาพ4พยางค์มาอีกแล้วเหรอครับและครั้งนี้จะเป็นคำว่าอะไรช่วงหน้ามาถอดรหัสพร้อมกันครับ สนับสนุนโดยโอวันติน สบู่เบนเน็ต CNE ต้นแบบสบู่จากธรรมชาติ ลอรีเอะ Super Ultra Slim Cool
กับรหัสภาพที่มี 4 พยางค์เหมือนเดิมนะครับผม ภาพพร้อมรหัสภาพมา
โอ้ my gosh
โอ้โห I can do it นิโคลินนะฮะกดแล้วนะครับ
โดน
โอเคฟังคำใบ้นะครับผม
ค่ะ
ภาพแรกครับบุคคลที่อยู่ในภาพนี้เขามีชื่อเล่นว่าอะไรครับผม และภาพที่2นะฮะดูครับที่วงไว้เนี่ยวงส่วนไหนของใครครับ และภาพสุดท้ายตรงตามรูปเลยจ้า
ค่ะ
4 พยางค์นะครับ ภาพแรกครับนักร้องคนนี้ชื่อว่าอะไรครับ ภาพที่2ที่วงไว้วงส่วนไหนของใครครับ เอา4คำนี้มาชนกันครับผม
9แหมอยากจะลุ้นว่า นิโคลีนจะ steal ได้หรือเปล่าจริง หมดเวลา
ผมว่าความจริงแล้วอ่ะสองคนนี้รู้แต่ว่าอยากรู้มากกว่าว่านิโคลีนตอบว่าอะไร เลยปล่อยไง รอ นิโคลินครับถ้าตอบถูกนะฮะได้เงินรางวัลไปนะครับผมตอบว่า
น้อยอกน้อยใจ
เฮ้ย
ทำไมรู้อ่ะ
น้อยอกน้อยใจนะฮะ ถูกต้อง
องลงแล้ว
นี่
ถามนิโคลินดีกว่าข้อนี้คือเราคิดได้เองเลย รู้จักคนคนนี้ด้วย
เห็นไหมซื้อมานั่งบอกอยู่แล้ว
No I เคยเห็น him like ตอนอยู่อเมริกาแม่เขาแบบมีร้านวิดีโอใช่ไหม I เคยเห็นเรื่องแบบ in the stuff that she has
อ๋อที่บ้านน้องเปิดเป็นร้านวิดีโอให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเห็นพี่น้อยอยู่ในวิดีโอซึ่งเป็นวิดีโอโปด้วย
วิดีโอธรรมดาเลย
อ๋อธรรมดาธรรมดาเหมือนว่าเพราะว่าแบบอัดมาให้ดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คอนเสิร์ตใดๆ
คอนเสิร์ตเขาอยู่วงอะไรฮะทราบไหมครับ ไม่ทราบนะฮะรู้แต่ว่าชื่อพี่น้อยนะครับโอเคได้เฉลยนะครับผมภาพแรกเนี่ยก็คือพี่น้อยนะฮะภาพที่2วงที่อกของพี่น้อยนะครับผมสุดท้ายคือใจพอเอามาเขียนชนกันก็จะเป็นน้อยอกน้อยใจนะครับ 2,000 คะแนนนี้ครับกลายเป็น 2,000 บาทนิโคลีนได้ไป
ดีใจนะ คองแกรสนะคะ
นะฮะคะแนนตอนนี้นะครับเทวีมีอยู่ 5,000 นะครับแซนดี้มี 3,000 นะครับลงตรงกลางมาอีกคนละ 1,000 คะแนนนะครับ ข้อนี้ตรงกลาง 2,000 คะแนนครับกับรหัสภาพที่มี 2 พยางค์
และเป็นคำภาษายาวีนะครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่เหรอเป็นคำผวนด้วย
2 พยางค์คำผวนนะครับ รหัสภาพมา
ตอนนี้ตัวเก่งของเราอย่างน้องเทวีนั้นก็มีคะแนนนำอยู่ไม่มากครับซึ่งก็ยังมีโอกาสที่คุณแซนดี้จะพลิกกลับมาได้อยู่แต่ว่าความสนุกของคู่นี้คงต้องเก็บมาชมกันต่อในวันจันทร์หน้าเวลาเดิม 5 โมงเย็นสำหรับวันนี้สาวๆมิสไทยแลนด์เวิลด์และดาวินชีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแอมแปร์ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านกาแฟพันไทยในปั๊มน้ำมันพีทีวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ดื่มเครื่องดื่มฟรีไปดูกันเลยค่ะ
มาค่ะมาค่ะมาหาผู้โชคดีกันดีกว่าอุ๊ยสวัสดีค่ะ
กำลังดื่มเครื่องดื่มอยู่เลย อยากดื่มเครื่องดื่มฟรีๆอีกสักแก้วไหมคะ
ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นมาร่วมสนุกกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ภาพนี้นะคะ มี 2 พยางค์มีเวลา 20 วินาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ออกกำลังกายเหรอ
คนออกกำลังกายยังไม่ถูกค่ะ
สาวเหรอฮะ
สาวสาวทำไมคะ
สาวยันนะ
สาวยันยังไม่ถูกค่ะ เขาทำไมคะเขาผู้หญิงเขาทำไมเขาไม่ได้นั่งอะค่ะ เขาไม่ได้นั่ง
ยืนยันเหรอฮะ
ยืนยันถูกต้องค่ะ ถูกต้องแบบนี้นะคะ ก็รับเครื่องดื่มฟรีๆที่ร้านกาแฟพันธ์ไทยไปเลยค่ะ อยากร่วมสนุกนะคะ มาเจอกับเราที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบายกับกล้องค่ะ